สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ วันนี้คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการ แจ้งซ่อมของฝ่ายบริหารนะครับ ซึ่ง จากแต่ก่อนเนี่ยเรา แจ้งซ่อมโดยวิธีโทรศัพท์ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือแจ้งซ่อมด้วย กลุ่มไลน์โรงพยาบาลอะไรเนี่ยกลุ่มนี้นะครับ แต่ได้ว่า ในกลุ่มไลน์โรงพยาบาลเนี่ยมันมีหลายคน มีคนอยู่เยอะ แล้วก็หลากหลายเรื่องราวแต่ละวันแต่ละวันก็จะโพสต์เยอะแยะประมาณนี้นะครับ ดังนั้นการแจ้งซ่อมผ่านกลุ่มไลน์โรงพยาบาลเนี่ย มันก็จะถูกดันไปเรื่อยๆครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันทำให้ช่างมาอ่านไม่ทันนะครับบางทีก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ดังนั้นการแจ้งซ่อมผ่านช่องทางเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งละมันไม่ได้เก็บประวัติไว้ว่าเราได้แจ้งซ่อมวันไหนเวลาไหน แจ้งซ่อมเรื่องอะไร แล้วก็ มันไม่ได้เป็นช่องทางเฉพาะทำให้ มันมีข้อความอื่นๆเนี่ยเข้ามาแทรกแล้วก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆทำให้ ไม่ทันได้อ่านนะครับ แล้วก็การแจ้งซ่อมผ่านโทรศัพท์เนี่ยมันก็เป็นแค่คำพูด ซึ่งบางทีช่างเขาอาจจะลืม แล้วก็ไม่มีการเก็บประวัติต่างๆนะครับ ดังนั้นก็เลย จะให้แจ้งซ่อมนะครับฝ่ายบริหารผ่านโปรแกรม Cumulate แทนนะครับ โดยผมเพิ่มปุ่มเข้าไปที่ตรงข้างล่างแถวล่างเนี่ยนะครับเนี่ยปุ่มสีเขียวๆนะครับ แจ้งซ่อมฝ่ายบริหารนะครับ เมื่อเราเจออุปกรณ์ที่พังเสียหายจะซ่อมนะครับ ก็คลิกเข้าไปปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้จะคลิกเข้าได้ทุกคน ก็ ไม่มีอะไร ซับซ้อนครับ ก็คือพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเครื่องมันก็จะเช็คว่าใครเป็น คนที่เข้ามาแจ้งซ่อมนี่คือใครตำแหน่งอะไรอยู่หน่วยงานไหนนะครับ เราจะซ่อมอะไรเราก็พิมพ์ลงตรงนี้เลยนะครับอย่างเช่นสมมุตินะ ซ่อม เอาพัดลม ซ่อมพัดลมนะครับ สิ่งที่เสียหรืออาการที่มันเป็นนะครับอย่างเช่นมัน ไม่หมุน อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นขอเป็นคำสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าจะใช้เป็นข้อความที่จะไปแจ้งเตือนในไลน์นะครับ อย่าเอายาวมาก ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็คืออาการที่มันไม่หมุนนะครับอาการเพิ่มเติมนะเพื่อจะให้ช่าง ใช้ในการ วิเคราะห์อาการเสียแล้วก็ซ่อมแซมให้เรานะครับ ตรงนี้ก็ อันนี้พิมพ์ได้ยาวๆได้ครับ อันนี้พิมพ์ไปยาวๆได้ แล้วก็ความเร่งด่วนนะครับ ถ้าเกิดว่าปกติมันก็จะไม่ด่วนนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความเร่งด่วนเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะต้องใส่เหตุผลหน่อยว่าด่วนเพราะอะไร สาเหตุ เหตุผลนะครับประมาณนี้1 2 3 4อะไรก็ว่าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดแจ้งซ่อมนะครับ กดแจ้งซ่อมตรงนี้ปั๊บ เครื่องก็จะบอกว่าแจ้งซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ รายการแจ้งซ่อมของเราก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ วันที่3เนี่ยครับ แจ้งซ่อมรอช่างมารับงานนะครับ ทีนี้มัน เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีลายแจ้งเตือนไปที่ กลุ่มซ่อมบำรุง นะครับ มีลายแจ้งเตือนไปให้เห็น อันนี้ช่างเขาจะเห็นเลยว่ามีการแจ้งซ่อมเข้ามา ผ่านทางกลุ่มไลน์นะครับ เฉพาะนะครับไม่ใช่กลุ่มไลน์โรงพยาบาลนะเป็นกลุ่มไลน์งานซ่อมบำรุงบริหาร ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเรา ผ่านไปสักพักหนึ่งหรือว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากรู้ความคืบหน้าของที่เราแจ้งซ่อมไว้นะครับเราก็กลับเข้ามาดูตรงที่เดิมได้จากตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปดูแล้วก็มองหา รายการที่เราแจ้งซ่อมไว้นะครับอย่างเช่นตรงนี้พัดลมไม่หมุนนะครับ สถานะก็คือมันก็จะบอกอยู่ตรงนี้ครับ หรือถ้าอันนี้คือรอช่างมารับงาน แต่ถ้าช่างมารับแล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ อันข้างบนเนี่ยนะครับ ช่างรับทราบแล้วนะครับ เขาอาจจะมาคลิกมาบอกตรงนี้ด้วยว่าบันทึกของช่างนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรจะซ่อมเสร็จวันไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นข้อความที่พิมพ์เข้ามา เราก็ดูความคืบหน้าของเราได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเก็บบันทึกตัวนี้ไว้ครับ อย่างเช่นเราแจ้งไปละผ่านไป 4-5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ย ยังขึ้นสถานะว่ารอช่างมารับงานเลย แต่อันนี้เราถึงจะอ้างได้ว่าเนี่ยเราแจ้งไปตั้งนานแล้วนะครับ ยังไม่มาดูให้ หรือถ้าเราจะทวงนะครับ เราก็เอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรงนี้แล้วก็เลือก เมนูมันมีอันเดียว ทวงงานซ่อมนะครับ พอทวงงานซ่อมปุ๊บ ครับก็จะมีลายแจ้งเตือนไปที่กลุ่มไลน์ ของช่างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ติดตามงานซ่อมพัดลมนะถึงไหนแล้ว อันข้างบนนี้ก็คือแจ้งซ่อมพัดลมไม่หมุนใช่ไหมครับ ผ่านมาวันสองวันมัน ยังไม่เสร็จสักทีหรือช่างยังไม่มาดูให้แล้วก็คลิกขวาเลือก ติดตามงานซ่อมครับ อันนี้มันก็จะมีข้อความไปเตือนช่างให้รู้ว่ายังมีงานค้างอยู่นะอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ และถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงเนี้ยนะครับถ้าช่างมาซ่อมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะหายไปครับ ดังนั้นงานที่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเคลียร์หายไป ถ้าเป็นขึ้นข้อความขึ้น บรรทัดอย่างเงี้ยก็คือเป็นงานที่ยังค้างอยู่นะครับที่ยังซ่อมไม่เสร็จ ประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือเข้ามา แจ้งซ่อมตรงนี้แล้วก็กดแจ้งซ่อมไปก็แค่นั้นเองครับ หรือถ้าจะติดตามว่าเราแจ้งซ่อมไปแล้วเนี่ย เขามาดูให้หรือยัง ช่างมาดูแล้วเป็นอย่างไรแล้วก็เข้ามาที่เดิมครับตรงแจ้งซ่อมนี่แหละ เข้ามาแล้วก็ดู ช่องฝั่งขวา ประมาณนี้นะครับ พอจะเข้าใจนะครับ ก็ต่อไปก็ให้แจ้งซ่อมผ่านช่องทางนี้นะครับ เพื่อจะได้มีประวัตินะครับ เก็บประวัติไว้ว่าไอเนี่ยมัน แจ้งซ่อมไปแล้วกี่ครั้งแจ้งซ่อมไปวันไหนนะครับ ใครแจ้งซ่อม แล้วช่างมาซ่อมหรือยังอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อยากให้ใช้ช่องทางนี้เฉพาะเจาะจงมาก มากกว่าใช้วิธีโทรเพราะว่าโทรบางทีช่างเขาก็ลืมนะครับ ช่างก็ลืมแล้วก็หรือถ้าแจ้งซ่อมผ่านกลุ่มไลน์โรงพยาบาลมันก็ตรงนั้นก็มันมีเรื่องราวเยอะแยะเกินไปนะครับมัน จะมั่วกันครับ ขอให้ใช้ช่องทางนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนช่างนะครับ กลุ่มที่เป็นช่างเขาจะมาดูเขาจะใช้ปุ่มข้างบนแทนนะครับ เป็น ข้างบนก็คือจำกัดก็คือมีแต่ช่างนะครับ ที่จะกดเข้าไปได้ครับ เจ้าที่ทั่วๆไปกดเขาจะเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดู พอกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีงานที่เขาแจ้งซ่อมไว้นะครับ ช่างเขาก็จะมาคลิกดูรายละเอียดครับ อันนี้นะครับที่ประมาณนะครับ มันจะมีรายละเอียดอยู่ ช่างเขาก็จะมากดรับงานซ่อมอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าประเมินอาการเสียเป็นยังไง แล้วก็กดรับงานซ่อมไป หลังจากรับงานซ่อมเสร็จแล้วอย่างเช่นตรงนี้นะเอาอันที่ยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะครับพัดลมไม่หมุนเนี่ยรอช่างมารับงานเนี่ย พอกดปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปดูอาจจะบอกว่าฟิวส์ขาด ฟิวส์ ขาด รออะไร ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดรับงานซ่อมไปครับ ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราลองกลับมาดูที่ในหน้า แจ้งซ่อมดูนะครับ แจ้งซ่อมตรงนี้นะครับ ตรงพัดลมไม่หมุนนี่จะเห็นว่ามันขึ้นข้อความให้เห็นว่าฟิวส์ขาดรออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ละครับ แล้วก็ช่างมารับงานซ่อมไปเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ อ๋อลืมเดี๋ยวผมเพิ่มอีกช่องนึงก็แล้วกันเป็นช่างนะครับ ช่างที่มา เป็นชื่อช่างที่มาเดี๋ยวเพิ่มให้ครับ แต่ทีนี้เราสามารถดูสถานะได้จากตรงนี้ครับว่าเนี่ย เป็นยังไงบ้างกำลังซ่อมหรือว่ารับงานซ่อมไปแล้ว หรือว่าเป็นอะไรฟิวส์ขาดรออะไรอยู่ไหมอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยดูตรงนี้ได้ครับ กลับไปที่หน้าช่างนะครับ หน้าช่างตรงนี้ ช่างเขาจะมาเมื่อช่างเข้าไปมาคลิกตรงนี้นะครับเขาไปซ่อมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องมาบันทึกตรงนี้นะครับ ดำเนินการเนี่ย ทำอะไรนะครับประมาณเนี้ย1 2 3 4สถานะตอนนี้คืออย่างเช่นว่าซ่อมเสร็จแล้วนะครับปิดงานซ่อมไป ผลดำเนินการก็เรียบร้อยดี อะไรก็ได้เป็นข้อความที่พิมพ์นะครับ แล้วก็ บันทึกงานซ่อมไปครับ ลองสังเกตตรงนี้นะครับ บรรทัดล่างสุดเนี่ย พอบันทึกงานซ่อมปุ๊บนะครับ เครื่องก็จะ บันทึกการทำงานตรงนี้ไว้ แล้วก็เอาข้อความตัวนี้ไปซ่อนไว้ครับ ให้รู้ว่าอันเนี้ยงานเนี้ยมันจบไปแล้วนะครับ มันปิดไปแล้วนะครับ จบไปแล้วดังนั้นก็จะเหลือแต่งานที่ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับสำหรับช่างนะครับ ก็พยายามเคลียร์ตรงนี้ให้มันว่างไว้ตลอด ในหน้าฝั่ง แจ้งซ่อม งานตรงนั้นมันก็จะหายไปเหมือนกันครับ ถ้าหายไปแสดงว่าซ่อมเสร็จละนะครับ ส่วนการจะดูรายงานก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวจะทำให้นะครับ ว่า ช่างแต่ละคนซ่อมไปกี่งานอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นผลงานของตัวเองนะครับ ว่าซ่อมไปกี่งาน แจ้งซ่อมวันนี้รับซ่อมแล้วก็มารับงานซ่อมวันไหนเร็วแค่ไหนนะครับ ใช้ระยะเวลาห่างกันกี่ชั่วโมงกี่นาที ในการกดรับงานซ่อม ครับหรือว่าในการซ่อมเสร็จอันนั้นก็จะเป็น ตัวชี้วัดของช่างอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันสามารถดึงดูได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ใช้ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว รายละเอียดอื่นๆค่อยทักมาถาม ได้ครับ ถ้าสงสัย โอเคครับ สวัสดีครับ